สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ 7 พฤษภาคม 2563 นะคะ วันนี้ Safety Index Future นะคะ S50M20 เรามองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์นะคะ ยังขาดปัจจัยหนุนใหม่ๆเข้ามาเป็นแรงผลักดันนะคะ หลังจากที่ตลาด หลักเนี่ยปรับตัวขึ้นมาเรียกได้ว่าราว 30% นะคะ ได้จากจุดต่ำสุดนะคะ ตรงนี้เนี่ยหุ้นหลายๆตัวเริ่ม เข้าใกล้ มูลค่านะคะที่นักวิเคราะห์วางเอาไว้นะคะ แล้วก็ ส่วนหนึ่งเนี่ยติดแนวต้านนะคะ แล้วก็จะเริ่มเห็นการพักฐานลงมานะคะ หลังจากที่ถ้าดูในเรื่องของภาพรวมการลงทุนก็มีการตอบรับเชิงบวกกับ ประเด็นที่ดูเหมือนว่าจะ ผ่อนคลายลงในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด แล้วก็การผ่อนคลายในเรื่องของมาตรการล็อกดาวน์นะคะ รวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ออกมาหลายๆประเทศนะคะ เป็นความหวังเชิงบวกในเรื่องของโอกาสที่ เศรษฐกิจโลกเนี่ยจะทยอยฟื้นตัวขึ้นได้บ้างนะคะ ขณะที่ในส่วนของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในรัสเซียแล้วก็บราซิลเองเนี่ยยังน่าเป็นห่วงนะคะ แม้ว่าหลายๆประเทศเองเนี่ยจะดูสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ ขณะที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกเองเนี่ยอาจจะยังคงอิงทางฟื้นตัวได้อยู่นะคะในช่วงนี้เพราะว่าล่าสุดเนี่ยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบในฝั่งสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่คาดการณ์นะคะ ขณะที่ถ้าไปดูในส่วนของ ตัวภาพรวมการลงทุนเองนะคะ วันนี้เรามองว่า ยัง อาจจะมีแรงกดดันนะคะ จากประเด็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนนะคะ หลังจากที่สหรัฐออกมาข่มขู่ในเรื่องของตัวการปรับขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนนะคะ อีกระลอกหนึ่ง ตรงนี้ก็เลยมองว่าจะทำให้ Safety Index Future เองนะคะ อาจจะยังไปไหนได้ไม่ไกลนะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะยังไม่ผ่านนะคะ แนวต้านบริเวณ 860 แล้วก็ 870 นะคะ เมื่อขึ้นไปทดสอบ โอกาสอ่อนตัวกลับลงมาต่ำกว่าระดับ 850 มีความเป็นไปได้นะคะ แนะนำให้ trading นะคะ ขึ้นขายลงซื้อในกรอบดังกล่าวนะคะ 845 ถึง 865 ไปก่อนนะคะ แล้วก็รอความคืบหน้าของปัจจัยใหม่ๆเข้ามาเป็นแรงผลักดันต่อภาพรวมการลงทุนนะคะ ส่วน ตัว Gold Online Future นะคะ เรามองแนวโน้มน่าจะ แกว่งตัวนะคะ ไปไหนได้ไม่ไกลเหมือนกันนะคะ หลังจากที่หลุดแนวรับบริเวณ 1,700 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ลงมานะคะ ในช่วงที่ตลาดบ้านเราเนี่ยปิดทำการนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยตอบรับประเด็นในเรื่องของตัว โรงงานหลอมทองนะคะกลับมาดำเนินงานอีกครั้งหนึ่งนะคะตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้มองว่า ในเรื่องของตัวราคาทองคำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพักตัวลงมานะคะแล้วก็ประเด็นเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ของหลายประเทศด้วยนะคะ ทำให้เม็ดเงินส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีไหลกลับเข้าไปเก็งกำไรในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะขณะที่ Dollar Index ก็แข็งค่าขึ้นนะคะยืนเหนือระดับ 100 จุดอีกครั้งนะคะจากประเด็นในเรื่องของความขัดแย้งทางการค้าระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนผลักดันให้มีเม็ดเงินกลับไปถือในส่วนของตัวดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยตัวSPDR นะคะ ETF ทองคำรายใหญ่มีการปรับลดการถือทองคำลงเล็กน้อยนะคะ 0.59 ตัน แต่ว่าถ้ามองในเรื่องของภาพรวมเองเนี่ยสถานะการถือครองทองคำปัจจุบันก็ยังอยู่ในระดับสูงสุดในรอบ 7 ปีนะคะที่ระดับ 1,075.8 ตันนะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าไปดูในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะคะในฝั่งสหรัฐเอง เรามองว่า วันนี้เนี่ยตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานประจำสัปดาห์นะคะก็ยังน่าจะเพิ่มขึ้นกว่า 3 ล้านรายนะคะ ในส่วนของ Non-Farm Productivity นะคะก็น่าจะหดตัวประมาณ 5.5% นะคะขณะที่ตัวเลขในฝั่ง ยุโรปนะคะตัวเลข Industrial Production ของเยอรมนีก็คาดจะหดตัว 7.5% นะคะ วันนี้เนี่ยก็ติดตามในส่วนของการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BOE ด้วยนะคะ โดยรวมเนี่ยเรามองว่ายังน่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสดีดตัวขึ้นได้บ้างนะคะแต่ว่ากรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในวันนี้เนี่ยจะอยู่ลักษณะแกว่งตัวไซด์เวย์ขึ้นลงนะคะแนวรับ 1,685 1,675 นะคะแนวต้าน 1,695 1,705 นะคะในส่วนของ GOM 20 นะคะเป็นพรีเมียมเหนือ spot ประมาณ 5 เหรียญนะคะ หลังจากที่เราแนะนำให้ถือสถานะ long ตัว GOM 20 ที่ระดับ 1,705 ต่อเนื่องมานะคะยังไม่หลุดระดับ 1,685 นะคะหลังจากลงไป test 2 รอบ ก็ยังให้ถือต่อนะคะรอทำกำไร 1,730 นะคะ ส่วน Daily นะคะการ trading ระหว่างวันเน้นเป็นการ trading long นะคะในช่วงที่ลงมานะคะไม่หลุดระดับ 1,685 นะคะมองกรอบด้านบนนะคะ 1,710 ก็เก็งกำไรในฝั่ง long นะคะ Block Trade Momentum Scan นะคะหุ้นที่ติดเข้ามาในฝั่ง Bullish ได้แก่ VNG นะคะส่วน Bearish ได้แก่ BCPG นะคะ TTA PSL Centel แล้วก็ LPN ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะกับติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ